สวัสดีครับขอต้อนรับสู่น้ารันทีวีนะครับวันนี้น้ารันทีวีพามาร้านขาหมู กับข้าวนะครับ ซึ่งติดพี่แกไว้ว่าจะมารีวิวให้วันนี้มีโอกาสได้มารีวิว ร้านพี่แกร้านนี้อยู่ตรงข้ามวัดหนำแดงนะครับเยื้องๆกับว่าวัดหนำแดงถ้ามาฝั่ง เทพรักษ์จะไปสำโรงจะอยู่ตรงข้ามกับวัดหนำแดง ไปครับเรามาดูร้าน ข้าวขาหมู ร้านประจำของน้ารันกัน นี่ครับร้านข้าวขาหมูของ น้ารันเทพา อันนี้ร้านเจ๊หมวยนะครับแต่พี่กุ๊กเป็นคนขายครับจากรุ่นสู่รุ่นอันนี้ นี่ร้านประจำของน้ารัน นะ ตอนเย็นนี่ถ้ามาตอนนี้นี่จะไม่ได้กินแล้วนะครับ 5-6 โมงนี่คือว่าหมดละ พี่กุ๊กขายถึงกี่โมงถึงกี่โมงนะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
ใช่
บ่ายโมงครึ่งนี่มาได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ5 โมง6 โมงก็หมดแล้ว5 โมง ครึ่งก็หมดแล้วไม่ได้กินแล้วครับอันนี้อร่อยมากเจ้านี้ น้ารัน confirm เลย นี่ครับ
ขายในหม้อ
ก็โอเคนะครับเพื่อนๆฝากร้านหน่อยฝากร้านแล้วกันครับผม